ช่อง YouTube ของต่างประเทศได้มีการเปรียบเทียบระหว่างไทยและเมียนมารวมถึงตั้งคำถามด้วยว่าในขณะที่เมียนมากำลังจะตายแต่ทำไมประเทศไทยถึงเจริญรุ่งเรือง โดยเขาจะให้มุมมองและเหตุผลและรวมถึงสาเหตุของประเด็นนี้ไว้อย่างไรบ้างติดตามได้ทาง Up Comment ได้เลยครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ห้าสิบห้า บาทต่อเดือนดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุดดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจใช้ได้หลายอุปกรณ์ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอพร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมลมีแอดมินดูแลทุกขั้นตอนไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลาที่บอกว่ามาจากช่อง Up Comment รับวันใช้ฟรีเพิ่ม ห้า วันสนใจคลิกลิงก์ด้านล่างหรือสแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอท ทูบ สามหกศูนย์ เป็นเรื่องราวจากช่อง YouTube Geography by Jeff ที่ได้มีการทำเรื่องราวเปรียบเทียบระหว่างไทยและเมียนมาพร้อมกับตั้งคำถามด้วยว่าทำไมประเทศไทยเจริญรุ่งเรืองในขณะที่เมียนมากำลังจะตาย โดยทางช่องนะครับได้มีการเล่าถึงประวัติศาสตร์คร่าวๆของทั้งไทยและเมียนมารายละเอียดเรื่องของภูมิศาสตร์ทั้งสองประเทศและรวมถึงประวัติศาสตร์ยุคอาณานิคมโดยข่าวได้มีการวิเคราะห์ถึงประเด็นที่ทำให้ไทยแตกต่างจากเมียนมาณเวลานี้โดยสามารถแยกเป็นสามประเด็นหลักๆได้ก็คือ ในประเด็นแรกครับเรื่องของการที่ไทยไม่ตกเป็นอาณานิคมการที่ไทยสามารถรักษาความมั่นคงและเอกราชไว้ได้ในช่วงล่าอาณานิคม และนั่นก็คือสิ่งที่สร้างความแตกต่างให้กับไทยและเมียนมาอย่างที่ทราบกันว่าประเทศไทยมีความโดดเด่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนื่องจากไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของมหาอำนาจตะวันตกจากการทูตที่มีความชำนาญการรักษาความสัมพันธ์ระหว่างอังกฤษและฝรั่งเศสซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้นำของไทยณขณะนั้นประสบความสำเร็จในการพัฒนาและปรับปรุงประเทศให้ทันสมัยซึ่งความต่อเนื่องนี้เองทำให้ไทยสามารถพัฒนาการปกครองได้มั่นคงโดยไม่ต้องมีผลพวงจากลัทธิล่าอาณานิคมที่ประเทศเพื่อนบ้านจำนวนมากต้องเผชิญ ในขณะเดียวกันเมียนมาซึ่งตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษนั้นได้ถูกทำลายโครงสร้างทางสังคมของประเทศอย่างรุนแรงโดยนโยบายที่เอื้อประโยชน์ต่อกลุ่มชาติพันธุ์บางกลุ่มมากกว่ากลุ่มอื่นๆซึ่งนั่นก็สร้างความแตกแยกเป็นอย่างมากและรวมถึงก่อให้เกิดความตึงเครียดทางชาติพันธุ์ในระยะยาวซึ่งทำให้เมียนมาต้องดิ้นรนเพื่อสร้างระบบการเมืองที่มั่นคงซึ่งนั่นแตกต่างจากประเทศไทยที่สามารถพัฒนาได้อย่างมั่นคงมากกว่า ประเด็นต่อมาเป็นเรื่องของความขัดแย้งทางชาติพันธุ์ โดยประเทศไทยนั้นมีความขัดแย้งทางชาติพันธุ์น้อยกว่ามากเมื่อเทียบกับเมียนมา ในทางกลับกันเมียนมาถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์มากที่สุดในโลกซึ่งความหลากหลายนี้เมื่อรวมกับมรดกตกทอดของอาณานิคมที่มีการปฏิบัติทางชาติพันธุ์ซึ่งนั่นก็ก่อให้เกิดความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลกลางกับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆมายาวนานหลายทศวรรษ ซึ่งประเด็นนี้เองเป็นหนึ่งในประเด็นที่ทำให้เมียนมาอ่อนแอและรวมถึงทำให้ทรัพยากรต่างๆในประเทศถูกมุ่งไปเพื่อการปราบปรามกลุ่มชาติพันธุ์และรวมถึงการถูกคว่ำบาตรจากนานาชาติซึ่งขัดขวางความก้าวหน้าของเมียนมา ประเด็นต่อมาได้แก่เสถียรภาพทางการเมือง ถึงแม้ว่าประเทศไทยจะมีปัญหาด้านนี้อยู่บ้าง แต่ก็เปรียบเทียบไม่ได้เลยกับเมียนมา โดยประเทศไทยนั้นสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เดินหน้าต่อไปได้ ในขณะที่การเมืองมีความไม่มั่นคง ในทางกลับกัน เมียนมาต้องเผชิญกับการปกครองแบบเผด็จการทหารมานานหลายทศวรรษ หลังจากที่ได้รับเอกราช รวมถึงมีการรัฐประหารอีกหลายครั้ง ซึ่งสิ่งนี้เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เมียนมาไร้เสถียรภาพทางการเมือง และก่อให้เกิดความไม่สงบอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้นะครับ ทางช่องยังได้มีการระบุต่อไปว่า ด้วยปัจจัยหลักๆเหล่านี้ทำให้ประเทศไทยนั้นกลายมาเป็นประเทศอันดับต้นๆของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจ และรวมถึงการเป็นจุดหมายปลายทางทางด้านการท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากชาวต่างชาติ และนอกจากนี้นะครับ ทางช่องยังได้มีการให้ข้อมูลเกี่ยวกับการที่ไทยต้องรับผู้อพยพชาวเมียนมาเป็นจำนวนมากอีกด้วย ซึ่งจากประเด็นในวิดีโอดังกล่าวนะครับ ก็ได้มีชาวต่างชาติได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมาก โดยมีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นกว่า หนึ่งพันสองร้อย รายการ ด้วยยอดชมมากกว่า สองจุดสอง แสนครั้ง โดยความคิดเห็นแรกครับ เป็นความคิดเห็นจากชาวเมียนมา โดยท่านนี้ได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ในฐานะชาวเมียนมา ผมรู้สึกซาบซึ้งใจมาก ประเทศของเราต้องต่อสู้กับกองทัพมาหลายปี และยังคงสู้ต่อไปเพื่อความหวัง ในขณะที่ชาวต่างชาติท่านต่อไปนะครับ ได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ข้อผิดพลาดประการหนึ่งของเมียนมา ก็คือการที่เป็นรัฐทหาร นั่นแหละคือสาเหตุที่พวกเขาย้ายเมืองหลวงจากย่างกุ้งไปยังเนปิดอร์ ทั้งนี้เพื่อสร้างพระราชวังให้กับผู้นำทางทหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขา และพวกเขาก็จะได้แยกตัวจากศูนย์กลางของประชาชนขนาดใหญ่ เพื่อหลีกเลี่ยงฝูงชนที่ไม่พอใจและอาจก่อกบฏได้ สิ่งนี้เองทำให้พวกเขาเสียเงินเป็นจำนวนมาก และไม่ได้ช่วยยกระดับประชาชนให้พ้นความยากจน หรือว่ายกระดับสถานะทางเศรษฐกิจของพวกเขาให้ดีขึ้น ประเทศที่ฉลาดรู้ดีว่าการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนกับคนทำงาน ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของประเทศ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้ได้มีการเข้ามาพูดถึงประเทศอังกฤษ ซึ่งเป็นเจ้าอาณานิคมเก่าของเมียนมานะครับ โดยท่านนี้เขาบอกว่า มันเป็นเวลากว่า เจ็ดสิบ ปีแล้วที่อังกฤษทำให้เมียนมา ปาเลสไตน์และแอฟริกาอยู่ในภาวะสงครามมาจนถึงทุกวันนี้ เกาะเล็กๆที่ร่ำรวย ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันจำได้ว่าตอนที่ฉันไปเที่ยวประเทศไทย และฉันก็ไปเที่ยวที่อยุธยา ไกด์บอกพวกเราว่า เนื่องจากพม่ารุกรานไทยในปีคศหนึ่งเจ็ดหกเจ็ด พวกเขาเผาอยุธยา ดังนั้นเมียนมาจึงได้รับกรรมอย่างมากมาย ที่พวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานมาจนถึงปัจจุบัน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ เมียนมาตกเป็นอาณานิคมอย่างสมบูรณ์ ในขณะที่ไทยสามารถรักษาอำนาจและอธิปไตยไว้ได้ในระดับหนึ่ง ไทยและญี่ปุ่นเป็นสองประเทศใหญ่ในเอเชียที่รักษาอำนาจอธิปไตยและเอกราชจากอาณานิคมของยุโรป ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจว่าทั้งสองประเทศจะมีความแข็งแกร่ง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ไม่ใช่แค่เมียนมาเท่านั้น ประเทศไทยยังประสบกับปัญหาการอพยพเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายจากกัมพูชาและลาว รวมถึงปัญหาธุรกิจมืดจากประเทศเหล่านี้ เช่นเรื่องของยาเสพติด นักต้มตุ๋นและการลักพาตัว การมาขอความช่วยเหลือด้านความปลอดภัย การศึกษา การรักษาพยาบาลอีกด้วย แน่นอนว่าทั้งหมดนั้นฟรี ด้วยเหตุผลทางด้านมนุษยธรรม ฉันไม่ได้ชื่นชมประเทศไทยว่าดีกว่าประเทศอื่นๆ แต่มีผู้คนจำนวนมากที่อยากเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทย ประเทศไทยเองก็มีปัญหามากมายที่รอการแก้ไขอยู่ แล้วเราก็ไม่สามารถยอมรับปัญหาภายนอกได้อีก ฉันหวังว่าประเทศเพื่อนบ้านจะสงบสุขและพัฒนาได้ดีขึ้นในเร็วๆนี้ เพื่อที่ชาวเมียนมาในประเทศไทยจะได้กลับบ้านเกิดของตัวเอง เราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์นะครับ โดยชาวฟิลิปปินส์ท่านนี้ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ผมรักประเทศไทย ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความหลากหลายมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อาหารดี โครงสร้างพื้นฐานดี ไม่น่าเบื่อ และคนไทยก็มีความเป็นมิตร ประเทศไทยดีกว่าฟิลิปปินส์ในทุกด้าน ผมมาจากฟิลิปปินส์ ครับผม และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ